ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ หยิน-หยาง ทูเดย์ นะคะ กับเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยหยิน-หยาง และที่สำคัญค่ะดูดวงนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามาอย่างเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอนะคะ เพื่อที่จะฝากทุกคำถามค่ะดวงทุกดวงนะคะ เริ่มต้นรายการนะคะ วันนี้เราก็จะสนทนากับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์นะคะ ท่านก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอมาเล่าให้เราฟังทุกสัปดาห์ค่ะสำหรับช่วงถัดมาท้ายรายการเราก็จะมาดูดวงกันนะคะ ก็คือการนำคำถามแล้วก็ ดวงที่ท่านผู้ชมเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาฝากเอาไว้นำมาดูดวงในช่วงท้ายรายการกันนะคะ เอว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบแล้วก็มาพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์กับรายการ หยิน-หยาง ทูเดย์กันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก็พบกับช่วงศาสตร์แห่งหยิน-หยางนะคะ และเราก็เป็นประจำจะต้องพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์เล่าถึงภาระหน้าที่ค่ะ
เป็นเรื่อง ครับก็คือเรื่องศีลห้าธาตุ
ค่ะ ใช่
สมัยโบราณหรือสมัยในอดีต
ค่ะอาจารย์
ตามประวัติที่มีทุก ทุกยุคทุกสมัยที่ขึ้นไปในสมัยโบราณนั้น
ค่ะ
การปกครองก็คือว่าด้วยตัวนี้แหละว่าด้วย
อืม
ภาระเป็นพันธะสัจจะ
สัจจะ
เพราะฉะนั้นเขาจะยึดตรงไหน
ค่ะ
ยึดตรงที่ว่า คุณขึ้นมาบริหารประเทศชาติได้
ค่ะ
ก็ใครคนนั้นเนี่ยต้องอยู่ในสังคม
ค่ะ
ที่มีแต่เอื้อประโยชน์ คือเอื้อประโยชน์ในทางความคิดในทางการกระทำกับสังคมที่ดีและสังคม ยอมรับนับถือ
อืม ค่ะ
แบบบริสุทธิ์
ค่ะ
คนคนนั้นถึงจะขึ้นไปปกครอง ประเทศชาติได้
สังคมต้องยอมรับ ค่ะ
ยอมรับโดยถูกต้อง
ค่ะ
และคุณต้องมี ความรู้ความสามารถที่ให้กับสังคมในด้านความรู้เออแต่ไม่ใช่
ทำเพื่อสังคมได้เออ
ไปเอาเงินให้เขาหรือเอาอะไรให้เขาไม่ใช่
ใช้อำนาจ ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ความรู้ความสามารถคือเช่นวิธีการ เอ่อให้ ข้อแนะนำ หรือ เอ่อการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน โดยใช้ กำกำลังหรือใช้ทางความคิดเพื่อให้สังคมเนี่ยโอ้มีความรู้สึกว่าโอ้ถ้ามีคุณอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกเราก็ปัญหาก็น้อยลงนะ
อืม
มีปัญหาใหญ่ๆเราก็หมดไป
อืม
เพราะงั้นสังคมก็จะยกย่อง ก็จะเคารพนับถือในในส่วนที่ดีที่เขาแสดงออกต่อสังคม
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
เพราะงั้นคนคนนั้นเนี่ยเข้าสู่สังคมที่แสดงออกมาตรงนี้ได้เนี่ยคนคนนั้นก็ต้องดูแลครอบครัวเขาได้ เออไม่ใช่พอมาสังคมก็แบบนี้แต่พอมาครอบครัว
อืม เพราะเพราะไม่ดูแล
ก็ด่าลูกด่าเมีย หรือ หรือข้าวปลาอาหารไม่ไปสนใจ
ไม่หาอืม
เออเดี๋ยว กินมื้ออดมื้อเออหรือพ่อแม่เนี่ย ไปไหนไม่ได้บางมื้อก็ไม่มีข้าวกิน
ค่ะ
เออแบบนี้คุณสังคมแบบนี้เขาเรียกหน้าฉากแล้วเออทำเป็นเหมือนกับเป็นหน้าฉาก
อืม ดูแลคนอื่นแต่
ไม่ใช่ทำจากความจริง
แต่ครอบครัวไม่ดูแล
ใช่เพราะงั้น
ค่ะ
ครอบครัวคุณต้องดูแลให้ดี
อือฮึ
ตามสถานภาพ
ค่ะใช่
ที่เป็นไปได้เพราะงั้นพ่อแม่ต้องให้
ใช่
อยู่เย็นเป็นสุขให้เกิดร่มเย็นเป็นสุข
อืม
เอ่อมีกินมีอยู่
ค่ะ
มีใช้ตามสถานภาพ
อืม
ครับคุณต้องดูแลพ่อแม่ คู่ครอง เอ่อคุณก็ต้องดูแลให้ สงบสุขตามสมควร
ค่ะ
ลูกคุณก็ต้องเลี้ยงดู เอ่อ สั่งสอน ติดตามให้ไปใน
ทางที่ดี
ทิศทางที่ดี
อืม
ที่ที่ถูกต้อง
อ๋อค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังอาจารย์กันต่อค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางที่ดีนะคะ เอ๊ะกำลังนั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ
ครับ ครับเพราะงั้นเพราะงั้นศีลของในระบบฮวงจุ้ยก็คือศีลห้าธาตุ
ค่ะ
รู้ธรรมรู้คุณรู้มิตร รู้สติรู้ภาระเป็นพันธสัจจะ
ค่ะ
เพราะงั้นตัวภาระ ภาระคือหน้าที่ละเหมือนอย่างตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ถ้าไม่รู้จักหิวไม่รู้จักกินเขาโตขึ้นมาได้ไง
อื
เขาไม่โตแล้ว
ม
แล้วมีใครไปบังคับเขาไหมไม่มี
ไม่มี
คุณก็ต้องเลี้ยงดู สั่งสอน ติดตามให้ไปใน
ทางที่ดี
ทิศทางที่ดี
อืม
ที่ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกเกเรไปต่อยคน
อืม
แต่กลับยกย่องอ่ะโอ้ลูกฉันเก่ง
อืม
ไอ้เธอมัน ไม่เอาไหนหรือฉันลูกฉันเนี่ยทำถูกแล้ว
อืม
ที่ได้ไปต่อยคุณ อะไรในทำนองนั้นนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับ เพราะงั้น ในครอบครัวเขาต้องได้ดีก่อน
ค่ะอืม
ครับ เพราะงั้นเมื่อครอบครัวได้ดี
ค่ะ
เขาคนนั้นต้อง รู้จักบังคับตัวเองได้
อือฮึ
ครับคนที่รู้จักบังคับได้ตัวเองก็คือคนที่มีสติ ครับสติมาจากไหนก็มาจากสมาธิ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็บอกทุกคนต้องฝึกสามอย่าง
ค่ะ
ฝึกให้รู้จักหยุดพูดหยุดทำและหยุดคิด
ค่ะ
คือฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นเพราะงั้นเวลามีอารมณ์ขึ้นมามันมันก็สติก็หายนี่
ค่ะ อ
เพราะงั้นืคุณหยุดได้เวลาคิดไม่ออก
ม
อ๋อก็ตันก็ต้องหยุดได้หยุดคิดได้
อืม
เพราะงั้น พอเราหยุดได้เมื่อไหร่สติก็เกิด
ค่ะ
พอสติเกิดไอ้สมาธิก็เกิดพอมีสมาธิก็สติก็เกิดเพราะงั้นเมื่อมีสติเราก็บังคับตัวเราเองได้เพราะเรามีสติ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่เอาแต่อารมณ์
อ๋อค่ะ
เมื่อเราบังคับตัวเองแล้วได้เราก็ดูแลครอบครัวได้
แล้ว อืม
เมื่อเราดูแลครอบครัวเราก็มาดูแลสังคมได้
ดูแลคนอื่นได้ค่ะ
เพราะงั้นดูแลสังคมได้ก็ขึ้นมา
ดูแลประเทศชาติได้
ประเทศชาติคุณก็ดูแลได้แต่คนคนนั้นเนี่ยขัดต่อลำดับตั้งแต่ บังคับตัวเอง
อืม
ยังไม่มีเลยแล้วจะมาดูประเทศชาติ ครับ
อืม
มันก็ไม่เหมาะมันอย่างทุกวันเนี่ย ผู้ที่ขึ้นมาบริหาร
<chuckles> ค่ะ
การเมืองเนี่ย
ค่ะ
ถามดูซิว่าตัวเองทำผิดอะไรบ้าง ที่ที่สังคม
เนาะ
ชี้หน้าเขาอยู่อะ
นั่นล่ะสิ
แล้วแล้วก็ยังขึ้นมาบริหาร ประเทศชาติได้ยังไง
อืม
อันนี้ไม่มีคำตอบนี่เพราะงั้นธาตุตัวนี้มันมีความหมายกับทุกๆคน
อ
และทุกๆคืนจะต้องปฏิบัติตามธาตุตรงนี้
ม
ห้าธาตุ ธาตุของพระเนี่ยก็เราเรียกว่า ต้องทุกคนต้องถือศีลห้านะ ครับจะได้เป็น จะได้เป็นคนที่ถูกต้องเป็นคนที่มีศีลธรรม
ค่ะ
ต้องถือศีลห้า
อือฮึ
แต่คนจีนก็ก็ ถือในระบบ ห้าธาตุ เป็นประจำชีวิตก็เหมือนกับศีลห้าธาตุ
อือฮึ
เป็นศีลธรรมห้าธาตุเพราะงั้นห้าธาตุตรงนี้ก็คือ ห้ารู้ รู้อันที่หนึ่งก็คือ รู้ธรรม
อือฮึ
ธรรมก็คือคุณธรรม รู้ธรรมรู้คุณ ก็คือรู้บุญคุณคน
อือฮึ
เมื่อใครสร้าง มีคุณกับเรา แค่ไหนก็แล้วแต่ เราก็ต้องจำไว้ตลอดชีวิตก็คือคุณ เช่นพ่อแม่ เป็นคุณที่ใหญ่หลวงที่สุด ไม่มีใครที่มีบุญคุณมากกว่าพ่อแม่เรา ครับเพราะงั้นรู้
อืม
รู้ธรรมรู้คุณรู้มิตร รู้มิตรก็คือถ้าอยู่ตรงไหนก็ต้องเป็นมิตรที่นั่น
อือฮึ ค่ะ
ครับ เพราะในอดีตเนี่ย คนจีน เขาจะให้ความหมายเกี่ยวกับมิตรตัวนี้สำคัญมาก
อือฮึ
แต่คนจีนในยุคนี้ไอ้ตัวมิตรตัวนี้มันหายไป
ทำไมอะคะอาจารย์ <chuckles>
ที่หายไปเพราะว่าระบบคอมมิวนิสต์อ่ะ
อืม
ในใน ในยุคประธานเหมาเนี่ยเขาลบล้างตัวนี้ว่า
ค่ะ
ศาสนาประเพณี หรือระบบอะไรต้องยกเลิกหมด แล้วให้เรียนรู้ใหม่ว่าจะต้องมีหนึ่งสองสามคือเขาตั้งขึ้นมา
เพราะอะไรอะคะ เพราะอะไรตรงนั้นเขาถึงยกเลิกประเพณีหมด
เพราะเพราะเขาเกี่ยวกับการปกครองของเขาอ่ะ
อืม
เขาก็ทุกคนให้ยึดประธานคน ประประ ประธานประธานเหมาคนเดียว
อือฮึ
เพราะงั้นตอนประธานเหมาเนี่ยความยิ่งใหญ่ดูก็แล้วกัน สิบสามล้านคนอ่ะ แกบอกคำเดียวว่า หารฝาทุกคนหารฝาหมด
อืม
มัน ประกาศสิทธิ์ไหมล่ะ
อือฮึ
มันไม่ใช่ง่ายๆ
ค่ะ
เพราะอันนี้คือความ เก่งความสามารถของเขา
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ชช่วงหน้าเรามาดูดวงกันต่อค่ะ พักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
หลุบพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก็หยิน-หยางสัญจรนะคะเป็นช่วงซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากคำถามแล้วก็ฝากดวงค่ะเริ่มดวงแรกกันเลยนะคะอาจารย์ดวงของคุณพิพัฒน์ค่ะจากบุรีรัมย์นะคะเป็นคุณผู้ชายเกิดสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสองเวลาตีสี่ค่ะอาจารย์
ครับ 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 เอ่อตอนนี้ปีนี้อายุสี่สิบเจ็ดนับจีนนะฮะ
ค่ะ
เพราะงั้นดวงนี้เป็นดวงที่ มีความเก่งมีความสามารถมาก
ค่ะ
เรียนรู้อะไรได้เร็ว
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขาไม่เคยเรียนมา
ค่ะ
ดูดูแล้วเขาก็เป็น
อืม
ครับมีมนุษยสัมพันธ์ดี แต่ว่า ชีวิตติดอยู่ที่ตัวไม่แน่นอน
อืม
ตัวไม่แน่นอนจาก ความคิดของเขาก็ดีหรือจังหวะที่เจอก็ดี
ค่ะ ค่ะ
มักจะไม่แน่นอนและ การตัดสินใจก็คือตัดสินใจ
เหมือนเป็นคนไม่หนักแน่น
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
อ๋อไม่มั่นใจ
ขาดความมั่นใจ
ค่ะ
ครับเพราะงั้นถ้าดวงนี้แก้ให้เกิดความมั่นใจแล้ว
ค่ะ
คนนี้เนี่ยเก่งมากมีความสามารถมาก
ค่ะ
เขาจะได้ดีเช่น ตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงอายุสามสิบเจ็ด
ค่ะอาจารย์
สิบปีเนี้ย เป็นสิบปีทองของเขา
อือฮึ
แต่ปรากฏว่า มันไม่เป็นทองอะ
เพราะความที่ไม่หนักแน่นไม่มั่นใจในตัวเอง
มันมีแต่วุ่นวาย ครับมันคือชีวิตมันมีตัวปัญหาอยู่ในตัวไอ้ปัญหาตรงนี้ทำให้เขาแทนที่จะได้ร้อยก็เหลือห้าสิบเหลือยี่สิบห้า
ค่ะ โอ้
ครับเพราะงั้น ต้องถือว่าที่ผ่านมาเสียโอกาสไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาขอให้ มาแก้ดวงทุกปี
อือฮึ
ดวงนี้ มีดวงที่เป็นทุนเดิมของเขาอยู่นั่นก็คือ ความสามารถ ความรอบรู้ และความมีมนุษยสัมพันธ์ของเขาเนี่ย
อืม
ดีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเขายังมีโอกาส ขอให้มาแก้
อืม มาแก้ดวงทุกปีนะคะค่ะอาจารย์คะถัดมานะคะดวงของคุณ
ดวงทุกปีครับ
เอ่อกนการค่ะจากกรุงเทพค่ะเป็นคุณผู้หญิงเกิดวันศุกร์ที่
ครับ
ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เวลาสี่ทุ่มค่ะ
ครับตอนนี้อายุหกสิบเอ็ด
ค่ะ
ครับนับจีน โอ้ดวงนี้ ดวงนี้ก็เป็นดวงปิดเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ เป็นดวงปิดที่ไม่ยอมใครง่ายๆเมื่อตั้งใจแล้วก็ก็ก็เป็นอย่างนั้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะงั้นดวงนี้เนี่ย คนหลอกเขาเนี่ยหลอกยากเพราะว่าดวงเขาเขามีจุดยืนตัวเองสูงมาก
อืม
ไม่เชื่อใครง่ายไม่ฟังใครง่าย
มั่นใจในตัวเองสูงค่ะ
ครับมั่นใจตัวเองสูงมากแต่ถ้าเจอคนที่รู้ใจ
ค่ะ
เท่าไหร่ถูกหลอกหมด ครับกลัวคนรู้ใจ ครับดวงนี้เป็นดวงคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ครับและดวงนี้ จะมีตัวเสียเปรียบอยู่ตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เมื่อมีโอกาส เมื่อเมื่อมีโอกาส มักมักจะเสียโอกาสนั้น
อืม
บางทีเมื่อมีโอกาสแล้วพอได้มาพอได้มาพับมันก็จะหมดไปละ
อืม
ครับเพราะงั้น ดวงนี้เราเรียกว่าเป็นดวงเสียเปรียบ
ค่ะ
ตั้งแต่อายุห้าสิบสี่เป็นต้นมา
ค่ะอาจารย์
ห้าสิบสี่ก็คือพศห้าหนึ่ง
ค่ะ
เป็นต้นมาเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นตัวที่มามาพิฆาต มาทำให้ตับเขาอ่อนแอลง ครับเพราะงั้นช่วงนี้
อืมมีผลกับสุขภาพนะคะ
เขาจะมีสุขภาพเกี่ยวกับเรื่อง
ตับ
ตับแขนขา
อือฮึ
นะและและสมองด้วย
สมอง
ครับแต่ไม่ได้รุนแรงมาก
ค่ะ
แต่เป็น ครับ เพราะฉะนั้น
ต้องแก้
ข้อแรก เราแก้ให้ดวงมันเปิด
ค่ะ
แก้ดวงเปิดแล้วแก้ให้สุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
แล้วดวงนี้เนี่ย ทุกอย่างเขาก็ต้องได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วนอกจากได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็ยังได้แบบถูกจำกัดบางทีก็ถูก
อือฮึ
แต่ต้องต้องไปแข่งขันกันนะ
อือฮึ
ครับเพราะงั้น
อืม
แก้ให้ดวงมันให้ดวงเขาเปิด แล้วงานกับเงินให้เขาเกิด
อือฮึ
พอพอ ดวงเปิดงานเกิด ชีวิตเขาก็จะเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับทุกอย่างก็จะดีขึ้น
อืมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาดูดวงต่อกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะ ช่วงนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะ เพื่อที่จะฝากทุกคำถามแล้วก็ดวงทุกดวงนะคะ วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดค่ะ แล้วอยากทราบเรื่องอะไรฝากคำถามไว้ฝากดวงไว้ เราจะนำมาดูในช่วงนี้กันค่ะ เริ่มดวงแรกนะคะ ดวงของคุณตะวันค่ะจากกรุงเทพค่ะ เป็นคุณผู้ชายเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เวลาบ่ายสามโมงค่ะอาจารย์
ครับ ดวงนี้ตอนนี้นับจีนอายุ หกสิบสอง
ค่ะ
ดวงนี้เป็นดวงที่มีความรู้ มีบทบาท มีความสามารถมาก
ค่ะ
ไม่มีอะไรไม่เป็น ไม่มีอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
โอ้ ค่ะ เก่งสิ
ครับรู้
ค่ะ
รู้แล้วก็เก่ง แต่ว่าถ้าเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
เท่าแก่รวย ตัวเองก็ดี แต่ถ้าเป็นเท่าแก่ลูกจ้างรวย ตัวเองแย่
ตัวเองเหนื่อย
ยกเว้นเขาจะทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรง เขาถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นดวงนี้ถ้าทำอะไรด้วยตัวเขาเองมา
อืม ค่ะ
เขาทำได้ทุกอย่างอะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะล้มเหลว
ค่ะ อืม
จะจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะดวงนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเก่ง เพราะโอกาสความรู้ความสามารถมีครบทุกอย่าง แต่ว่ารู้จักเริ่มต้นต่อเนื่องไม่ดี คือดวงนี้มักจะไม่ไม่ไม่ทุ่มเทน้ำพักน้ำแรงตัวเขาเองอพอสั่งไปให้เขาทำแล้วก็ทำไป
ไม่ตาม ไม่ตามงาน
ไม่
ไม่
มักจะไม่ติดตาม
อ๋อค่ะ
ครับเพราะงั้นถึงว่าพอเป็นเท่าแก่เนี่ยลูกจ้างรวย
อืม
ครับ เพราะงั้นแต่ถ้าดวงนี้
เป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้าง
เถ้าแก่รวย
เท่าแก่รวย แล้วเท่าแก่ไม่ยอมให้เขาออกจากงาน
อืม
เพราะว่าคนนี้ทำได้ทุกอย่างรู้ได้ทุกอย่างเป็นทุกอย่างและทำได้ดีด้วย
อืม
ครับแต่ดวงนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องกระแสของดวง
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่โอเคอยู่นะ
ค่ะ หกสิบสอง
มาเพราะดวงนี้เนี่ยคือดูจากดวงเนี่ยดวงเนี่ยได้อดีตชาติหรือต้นชีวิตเขาทำบุญมาเยอะ
ค่ะ อ
เพราะงั้นพือมีตัวมาดีก็มีตัวมาช่วย
ม อือฮึ
เพราะดวงนี้เนี่ยตัวที่ให้โทษเขาคือธาตุน้ำน้ำทั้งหมดมันมีสองตัวตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ค่ะ อือฮึ
ตัวใหญ่มาก็ถูกพาคีไป
อือฮึ
ตัวเล็กมาก็ถูกพาคีไป
ถูกภาคีไป ก็เลยไม่เป็นอะไร
แล้วเขาเขามีไฟอยู่สองตัว
ค่ะ
ครับฉะนั้นดวงเขาอย่างมากก็คือชะงักแต่ไม่ได้ถึงกับล้มเหลว
อืมเหมือนนิ่ง
ครับ
ถ้าไม่ดีก็คือนิ่งๆ
ครับ
แต่ไม่ถึงกับเป็นอะไรมาก
ไม่ไม่ถึงกับล้มเหลว
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นเท่าแก่เอง
ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวเพราะพอตัวไม่ดีมาไอ้ตัวบทบาทมันน้อยไปตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
เท่ากับว่าเขาจะไม่ทำตัวเขาเองเขาจะไม่ไปทำก็จะสั่งสั่งแล้วก็จะจบ
อือฮึ อืม
แต่ถ้าตัวในดวงก็มีตัวธาตุไฟอยู่
ค่ะ
<coughs> อยู่อยู่สองตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าสองตำแหน่งครบเนี่ยเขาจะเป็นคนทำครับเพราะงั้นอยู่ที่ตรงนี้แต่ในนี้เนี่ย
อื ม อยู่ที่ตรงนี้นะ ค่ะอาจารย์
เเขา ไม่มีอะไรที่ล้มเหลวแต่ว่าในด้านสุขภาพ
ค่ะ สุขภาพมีอะไรไหมคะอาจารย์
ครับ สุขภาพเขาจะเกี่ยวกับเรื่อง ช่วงท้อง
ค่ะ
แล้วก็กระเพาะ
ค่ะ
กระเพาะจะไม่แข็งแรง
ค่ะอาจารย์
ครับเพราะฉะนั้น ดวงนี้ เราจะปรับแก้ให้ตัว ธาตุดินให้หายไป
ค่ะ
ธาตุไฟให้เพิ่มขึ้น
อือฮึ
แล้วชีวิตเขาก็จะ
ราบรื่น
รุ่งเรืองไปตลอด
อืม
ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ก็คือว่ามี มีอายุแค่หนึ่งปีหลังจาก
ครับ
เอ่อ พอถึงตรุษจีนของปีหน้า ห้าเก้า
ครับ
ก็จะต้องมาเปลี่ยน มา
แล้วเมื่อรับเหรียญอันนี้แล้วเนี่ย
มาเช็คอีกทีหนึ่ง ค่ะ
ก็ต้องติดตัวไว้
ค่ะ
ไม่ใช่ไปวางไว้นู่นวางไว้นี่
ค่ะ
หรือใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ติดตัว
ต้องให้ใกล้ตัว
และและตัวห้ามก็คือ
ค่ะ
ห้ามเกี่ยวกับการสวดมนต์
อืม
ไม่ว่ามนต์ไทยมนต์จีนมนต์ฝรั่งมนต์อะไรก็แต่
ค่ะอย่างสมมุติ
เมื่อเมื่อสวดมนต์ปั๊บเนี่ย
ค่ะเสื่อม
มันก็จะเกิดกระแส
อืม
กระแสมันก็จะวิ่งเข้ามาที่เหรียญ
ค่ะอ๋อ
เพราะงั้นเหรียญอันนี้คือกระแสเดียว
ค่ะ
พอมีเพิ่มกระแสปั๊บเนี่ย
ก็
อันไหนไม่ต้องการแก้ก็ถูกแก้ไปด้วย เพราะงั้นมันก็ไม่ได้ละแล้วพอแล้วมันวุ่นวายละ
อ๋อ อืม อืม
เหรียญหนึ่งต้องกระแสเดียวพอ
อืม
มีสองกระแสเหรียญอันนี้เนี่ย มันไม่สามารถแก้ได้ละ
อื
เพราะงั้นก็ต้องระวังเกี่ยวกับ
ม
เมื่อมีการสวดมนต์
พิธีกรรมพิธีสวด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ต้องถอดเหรียญออก
อ่า
หรือว่าไป
อ่าอ่าถอดเหรียญไว้ในรถ
งานศพใช่ไหมอาจารย์
ครับงานสวดงานบวชสวดมนต์พรมน้ำมนต์เพราะเวลาพรมน้ำมนต์มันก็ต้องมันก็เกี่ยวกับมนต์เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
เราก็ต้องถอดไว้ในรถแล้วถึงจะเข้าไปก็จะ
อืม อืม
ก็จะปลอดภัย
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะ ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ส่วนเอนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ เรื่องราวของหยิน-หยางฮวงจุ้ยพร้อมกับการดูดวงได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ